อาหารที่ง่ายเนาะพี่น้อง ไข่เจียว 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 ง่ายสุดเนาะพี่น้อง <laughs> หน้าตาแบบนี้เลย ง่ายสุดแล้ว ไข่เจียวว่าซั่น <laughs> อาหารจานด่วนที่เร่งด่วน ทำง่ายอร่อยด้วยก็คือ ไข่เจียวเด้อพี่น้อง ไข่เจียวหอมใหญ่ ใกล้แล้วใกล้ได้ที่แล้วพี่น้อง หอมห่วยห่วยเลยนะ โอ้ยทำง่ายอร่อยด้วย เมนูง่ายสุด <laughs> สำหรับคนเร่งด่วน ปิ้นบึบกลับด้านแล้วพี่น้อง ปิ้นไวเหมือนโกหกว่าซั่นคุณเห็นบ่ ว้าว เหลืองน่าทาน หอมหวนชวนอยากกินพี่น้องจ๋า พริกน้ำปลาจักหน่อยเนาะบัดนี้ บีบบักนาวหวดใส่พริกน้ำปลาพี่น้องเอ้ย เมนูที่ทำง่ายนะ อร่อยด้วย กับข้าวสวย ข้าวเหนียวก็แซ่บข้าวสวยก็จัดได้พี่น้อง แซ่บอยู่แล้วเมนูทำง่ายอร่อยด้วย ไข่เจียวหอมใหญ่ อยากให้แซ่บชูขึ้นไปก็คือ น้ำไอ้นั่น หั่นพริกสดนะคะ พริกน้ำปลานั่นเองบีบมะนาวเหยาะสักนิด รับรองเมนูนี้แซ่บเวอร์ มาแล้วนี่ไงพี่น้อง โหยแซ่บไป กินนำกันจ้าไข่เจียว โหยหอม พี่น้องรับรองเลย หิวหิวเมนูง่ายสุด ไข่เจียวนะคะ ใส่หอมแน่นู่นนี่นั่นแล้วแต่ตามใจชอบปรุงรสตามชอบพี่น้อง หอมหวนชวนอยากกินมาเด้ออย่าเด้อ